สวัสดีครับผมต้อมจาก CarInner ครับวันนี้เรามีโอกาสนำ Suzuki Swift ในโฉมปี 2022 นะครับมาทำการรีวิวพร้อมกับทดสอบสมรรถนะให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า Suzuki Swift โฉมปี 2022 ที่มีการอัปเกรดราคาแล้วก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างถ้าใครได้เคยดูแล้วก็ติดตามเรานะครับเราได้ทำการทดสอบ Suzuki Swift มาหลายครั้งแล้วเช่นกันในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งในยุคนี้ในช่วงนี้นะครับราคาน้ำมันต้องบอกได้เลยว่าราคาน้ำมันเบนซินบ้านเรานะครับแพงมากๆแล้วก็ราคาอยู่ในตลาดโลกก็ยังสูงอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นเรานำอีโคคาร์มาทำการรีวิวทดสอบแล้วก็ย้ำให้กับเพื่อนๆผู้บริโภคทราบอีกครั้งนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับ Suzuki Swift รุ่นนี้แล้วก็ครั้งนี้นะครับเป็นการขับทดสอบการใช้งานในเมืองดูอัตราสิ้นเปลืองจริงๆว่าเราขับใช้งานในเมืองเป็นอย่างไรอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้เท่าไหร่รวมไปถึงนะครับเรายังขับรถยนต์รุ่นนี้มาทำการทดสอบอย่างที่เห็นในวิวนะครับตอนนี้เราอยู่ในโซนเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะขับขึ้นเขาใหญ่แล้วก็ขับขึ้นไปจุดชมวิวนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวสูงในช่วงเขาเขียวนะครับไปดูกันว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับจะสามารถขับขึ้นไปบนทางลาดชันหรือว่าบนทางเขาสูงนะครับขึ้นเขาสูงจะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สามารถขับพาเราท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวพร้อมกับถ่ายทอดประสบการณ์การขับขี่ให้กับทุกท่านทราบนะครับว่า Suzuki Swift ใช้งานในเมืองประหยัดแค่ไหนใช้งานนอกเมืองนะครับอัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สมรรถนะในการท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขับในเส้นทางธรรมชาติเป็นอย่างไรบ้างครับไปติดตามกันเลยครับ มาดูกันที่ราคานะครับ Suzuki Swift ในโฉมปี 2022 มีการอัปเกรดหรือว่าปรับราคาเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับโดยเฉพาะในรุ่น GLX มีการปรับราคาหรือว่าอัพราคาขึ้นมาอีก 3,000 บาทจากเดิมนะครับราคา 629,000 บาทมาเป็นราคา 632,000 บาทสำหรับ Suzuki Swift ในรุ่น GLX หรือว่ารุ่นท็อปสุดครับแต่ว่าในรุ่น GL นะครับซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐานนะครับก็จะมีการอัปเกรดปรับราคาขึ้นไปอีก 5,000 บาทจากเดิมนะครับ 557,000 บาทมาเป็น 562,000 บาทสำหรับรถยนต์รุ่นนี้หรือว่าในรุ่นเริ่มต้นครับ มาดูกันที่จุดเด่นและก็ภาพรวมการตกแต่งของ Suzuki Swift ในรุ่น GLX รุ่นนี้ครับในรุ่นนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเหมือนเดิมนะครับถ้าใครได้ดูเรารีวิวทดสอบก็จะรู้แล้วนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้เป็นรถยนต์ที่มีรูปทรงในสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูที่โดดเด่นและก็น่าสนใจมาตลอดนะครับอย่างแรกเลยนะครับไฟหน้าก็ให้มาจัดเต็มอยู่แล้วเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ส่วนการตกแต่งอื่นๆก็เหมือนกับทั่วไปนะครับเน้นความสปอร์ตหรูหรามาพร้อมกับไฟตัดหมอกส่วนล้อแม็กนะครับหรือว่ารายละเอียดของล้อเป็นล้อลายก้านก็จะมาพร้อมกับยางขนาด 185 55 R16 ครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็ให้มาครบกระจกมองข้างนะครับปรับพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวส่วนประตูนะครับเป็นแบบ Keyless Sensor นะครับมาพร้อมกับกุญแจที่ให้ความสะดวกสบายแล้วก็ดูทันสมัยครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเรียกว่าอุปกรณ์ที่ตกแต่งเข้ามาดูทันยุคทันสมัยอยู่แล้วครับรายละเอียดด้านท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับการตกแต่งในสไตล์วัยรุ่นดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะทำตลาดมาพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์ต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่มีดีไซน์สวยงามไม่เป็นรองใครครับสำหรับในเรื่องของดีไซน์ในสไตล์แฮชแบ็กรุ่นนี้ครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับไฟท้ายที่ให้มาเป็นไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมดนะครับเรียกว่ามีความทันสมัยรวมไปถึงนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ยังเป็นไฟเบรกแบบ LED เช่นกันครับ เปิดขึ้นมานี่ครับ ให้อะไรมาบ้างด้านหลังนะครับด้านหลังเบาะนั่งนะครับสามารถปรับพับได้ในแบบ 60-40 นี่ครับรายละเอียดเบาะนั่งด้านหลังนะครับสามารถปรับพับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยครับด้านหลังนะครับก็ถือว่าให้มาครบมีไฟมาด้วยนะครับด้านหลังก็ถือว่าถ้าเราขนของขนสัมภาระยามค่ำคืนนะครับก็ยังติดตั้งไฟด้านหลังเข้ามาด้วยตรงนี้เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนเป็นหลอด LED ก็จะดูทันสมัยมากขึ้นครับนี่ครับ รายละเอียดต่างๆที่ให้มานะครับเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหลุมนะครับแล้วก็มีช่องโฟมติดตั้งเข้ามานะครับบรรจุในเรื่องของชุดปั๊มลมนะครับหรือว่าชุดปะยางนะครับให้มาอย่างครบครันรวมไปถึงชุดถอดล้อด้วยครับด้านหลังนะครับก็จะติดตั้งกล้องมาด้วยนะครับกล้องตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับเส้นระยะภาพต้องบอกได้เลยว่ามีความคมชัดมากๆครับรายละเอียดที่เป็นจุดเด่นของ Suzuki Swift นะครับอย่างแรกเลยก็คือแพลตฟอร์มแบบ Heartect นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ยังมีโครงสร้างที่แข็งแรงรวมไปถึงโครงสร้างนะครับ TECT ซึ่งเป็นโครงสร้างน้ำหนักเบาแต่ว่ายังใช้วัสดุที่มีความเหนียวแล้วก็แข็งแกร่งด้วยครับนอกจากโครงสร้างนะครับ Suzuki Swift รุ่นนี้ก็ยังมีเทคโนโลยี NVS นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาลดเสียงรบกวนจากแรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้รถรุ่นนี้มีระดับเสียงภายในห้องโดยสารที่ไม่ดังจนเกินไปนะครับหรือว่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ และจุดเด่นอีกอย่างก็คือในเรื่องของขุมพลังหรือว่าเครื่องยนต์ใน Suzuki Swift รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบที่เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาที่เรียกว่าหัวฉีดคู่ Dual Jet ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้จะได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับรถยนต์ Eco Car Phase 2 ซึ่งจะมีมลพิษที่ต่ำแล้วก็เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังสามารถให้กำลังสูงสุดถึง 83 แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดถึง 108 นิวตันเมตรด้วยครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันเบนซินได้สูงสุดถึงแก๊สโซฮอล์ E20 ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับ ซึ่งเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับก็จะได้รับการปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับทำให้มีการตัดต่อกำลังที่นุ่มนวลนะครับจากการขับขี่ในเมืองแล้วก็นอกเมืองจะเห็นได้ชัดว่ารอบเครื่องยนต์ต่ำนะครับรวมไปถึงการตัดต่อกำลังนะครับถือว่านุ่มนวลมากๆครับด้านระบบความปลอดภัยนะครับต้องบอกได้เลยว่า Suzuki Swift แม้ว่าจะไม่ได้จัดเต็มระบบความปลอดภัยชั้นสูงมาแต่ว่าระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับถือว่าให้มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับจะสังเกตได้ว่าดิสเบรกติดตั้งมาทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังสำหรับในรุ่น Top GLX ซึ่งดิสเบรกนะครับมาพร้อมกับ ABS แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD ด้วยครับทั้ง 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น GL แล้วก็รุ่น GLX นะครับก็ยังติดตั้งระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวที่เรียกว่า ESP มาด้วยครับรวมไปถึงด้านในนะครับด้านในก็หายห่วงในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเพราะว่าติดตั้งถุงลมนิรภัยหรือว่าเราเรียกว่า Airbag นะครับทั้งคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ม่านนิรภัยนะครับรวมทั้งหมด 6.6 ตำแหน่งด้วยกันครับ
โดยผมจะขับผ่านบริเวณกรุงเทพชั้นในเพื่อดูอัตราสิ้นเปลืองในเมืองเป็นหลักนะครับ โดยครั้งนี้ก็จะเหมือนเส้นทางเดิมๆของเราที่เราเคยทำการทดสอบมา ขับไปในเส้นทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสนามหลวงวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ขับไปในเส้นทางท่องเที่ยวบริเวณกรุงเทพชั้นในต่างๆ ก่อนที่จะขับมาสิ้นสุดที่บ้านของผมเองนะครับ ดูอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ทำได้ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ออกมาในทริปนี้นะครับ จากผลการขับในครั้งนี้ก็พบว่าการใช้งานในเมืองตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะดูได้ว่าในช่วงรถติดมากๆ ก็จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่กินมากหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ว่าในช่วงที่รถไหลหรือว่าเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ หรือว่าในจังหวะที่รถโล่งๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจากการใช้งานในเมืองของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ เรียกว่าตัวเลขที่ออกมานะครับทำได้ประหยัดแล้วก็ทำได้ น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับในยุคราคาน้ำมันแพงแบบนี้ครับส่วนในเรื่องของการขับขี่ต่างๆการใช้งานในเมืองก็บอกได้เลยว่าคล่องตัวนะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเรียกว่าเบาสบายคล่องตัวแล้วก็ให้ความสะดวกสบายนะครับในจังหวะจอดในพื้นที่แคบก็ยังมีกล้องมองหลังมาพร้อมกับเส้นกระยะนะครับเรียกว่าให้ความสะดวกสบายแล้วก็ลงตัวมากๆครับสำหรับรถยนต์อีโคคาร์ในสไตล์นี้ครับช่วงเร่งออกตัวต่างๆนะครับถือว่า Suzuki Swift ยังเป็นรถที่มีอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ในเครื่องยนต์เบนซิน NA เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นรองนะครับในเรื่องของการเร่งออกตัวเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเท่านั้นเองครับซึ่งเมื่อเทียบกับในเรื่องของความคุ้มค่าน่าใช้ในเรื่องของความคล่องตัวนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ติดตั้งเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่าอยู่รวมไปถึงนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เบนซิน4สูบขนาด 1.2 ลิตรบล็อกนี้นะครับซึ่งจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 83 แรงม้าทำงานอยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีแล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 108 นิวตันเมตรนะครับซึ่งจะทำงานอยู่ที่ 4,400 รอบต่อนาทีครับสามารถรองรับน้ำมันเบนซินได้ถึงแก๊สโซฮอล์ E20 ครับรวมไปถึงนะครับระบบฉีดจ่ายน้ำมันในเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นระบบฉีดจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด multi-point แล้วก็ยังทำงานในระบบหัวฉีดคู่ที่เรียกว่า Dual Jet ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ยังมีระบบส่งกำลังหรือว่าระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นชุดขับเคลื่อนที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับโดยรายละเอียดของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเมื่อเทียบดูแล้วก็พบว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการออกแบบแล้วก็พัฒนามาเป็นรถยนต์ Eco Car Phase 2 โดยตรงไม่ว่าจะเป็นระบบหัวฉีดคู่นะครับซึ่งจะส่งผลให้มีมลพิษที่ต่ำนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดมากๆครับโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับเคลมเอาไว้ว่าประหยัดมากถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเศษๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันดูในเส้นทางต่างจังหวัดนะครับโดยครั้งนี้เราจะขับออกจากกรุงเทพมหานครวิ่งไปในเขาใหญ่นะครับหรือว่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผ่านจังหวัดนครนายกแล้วก็ขึ้นทางฝั่งปราจีนบุรีนะครับไปออกอีกทีที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็ทริปนี้เราก็จะทำการทดสอบนะครับโดยขับข้ามเขาใหญ่แล้วก็ไปขึ้นอยู่ที่จุดชมวิวสูงสุดซึ่งเป็นจุดชมวิวเขาเขียวนะครับเราจะเลี้ยวขวาขึ้นไปอีก12กิโลเมตรแล้วก็เป็น ทางชันยาวตลอดมาพิสูจน์กันว่าในเรื่องของพลังของเครื่องยนต์นะครับซึ่งให้กำลังแรงม้าเพียง 83 แรงม้านะครับแล้วก็ยังมีแรงบิดเพียง 108 นิวตันเมตรบล็อกนี้นะครับจะสามารถพาเราขับผ่านขึ้นดอยสูงท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติได้หรือเปล่าครับ เมื่อเราเซตศูนย์แล้วก็เดินทางไกลดูจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ผมใช้งานมาตลอดเส้นทางนะครับอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปนะครับถือว่าทำได้ประหยัดเลยทีเดียวครับแล้วก็ตัวเลขหน้าจอในขณะนี้ยังอยู่ที่ประมาณ 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรครับถือว่าทำได้ประหยัดอย่างน่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ออกมาสำหรับการขับใช้งานทางไกลใน Suzuki Swift คันนี้ครับ ในช่วงขึ้นทางชันยาวต่างๆนะครับในเส้นทางเขาใหญ่ต้องบอกได้เลยว่ากำลังของเครื่องยนต์ใน Suzuki Swift บล็อกนี้พาผมออกเดินทางไปได้อย่างสบายๆรอบเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับไม่เกิน 2,000 รอบนะครับก็วิ่งได้อย่างฉลุยฉลุยแล้ว และก็ในบางช่วงที่มีเนินชันยาวมากๆก็อาจจะทะลุ 2,000 รอบขึ้นไปนะครับ 2,200 2,500 รอบต่อนาทีในบางช่วงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำอยู่แล้วก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดนะครับเรียกว่าให้ความสะดวกสบายมากๆครับตอนนี้ผมเองไม่ได้รู้สึกกังวลใจเลยนะครับเพราะว่าได้ขับมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรที่ตอบสนองการขับท่องเที่ยวของผมได้อย่างสบายๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไร้กังวลครับตอนนี้เราก็มาถึงในช่วงทางชันยาวต่อเนื่องนะครับซึ่งจะมีโค้งหักศอกด้วยนะครับตอนนี้พอเราขับผ่านในเส้นทางตรงนี้ดูนะครับรอบเครื่องยนต์ที่เราใช้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,500 รอบต่อนาทีนะครับเรียกว่าเป็นการเร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ในโหมดสปอร์ตหรือว่ากดโหมดสปอร์ตมาใช้รวมไปถึงนะครับโหมดตัว L มาใช้เลยนะครับเรียกว่านั่ง2คนหรือว่านั่ง3คน4คนก็สามารถนะครับขึ้นมาท่องเที่ยวในสภาพพื้นที่หรือว่าในเส้นทางตรงนี้ได้อย่างสบายๆครับผมบอกได้เลยนะครับว่าสอบผ่านนะครับรถยนต์รุ่นนี้เป็นรถยนต์อีโคคาร์ก็จริงแต่ว่ายังสามารถพาเราท่องเที่ยวธรรมชาติได้ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับรถเล็กในอดีตหรือว่ารถเล็กรุ่นเก่าๆนะครับถือว่า Suzuki Swift นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ๆที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมามากนะครับสามารถขับได้นะครับใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองได้ด้วยเป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่มีความหลากหลายเลยทีเดียวครับเรียกว่าลงทุนครั้งเดียวแต่ว่ายังพาเรานะครับท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติหรือว่าขับในพื้นที่ต่างๆได้ด้วยครับเส้นทางการขับขี่ในทริปนี้นะครับการทดสอบอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโดยขับท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติแบบนี้ออกจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่นครนายกนะครับใช้เส้นรังสิตนครนายกแล้วก็ไปขึ้นเขาใหญ่ในเส้นทางปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ขึ้นผ่านด่านที่ปราจีนบุรีมุ่งหน้าสู่เขาใหญ่นะครับแล้วก็ขึ้นเขาเขียวอีกครั้งนะครับซึ่งเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของเครื่องยนต์บล็อกนี้ด้วยรวมไปถึงนะครับเรายังพิสูจน์ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันซึ่งออกมานะครับในทริปนี้ก็ถือว่าทำได้โดดเด่นมากๆอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เราวัดได้ตลอดทริปนะครับในช่วงของการขับเดินทางไกลอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรครับเรียกได้ว่าประหยัดเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวครับเอาละครับมาสรุปกันช่วงท้ายนะครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบมาแล้วเราเห็นอะไรบ้างนะครับเห็นในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนะครับที่เราได้ทำการทดสอบมาแล้วว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะดีนะครับเห็นในเรื่องของการบังคับควบคุมต่างๆการขับท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาติรวมไปถึงนะครับหัวข้อหลักในการทดสอบในทริปนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจากการใช้งานต่างๆนะครับการทดสอบในเมืองนะครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรครับส่วนการใช้งานนอกเมืองหรือว่าวิ่งใช้งานนอกเมืองอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปอย่างแน่นอนครับสำหรับ Suzuki Swift รุ่นนี้ครับด้านความคุ้มค่าอื่นๆนะครับ Suzuki Swift อย่างภายในห้องโดยสารที่ติดตั้งเข้ามานะครับให้มาเพียงพอกับความต้องการอยู่แล้วอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งเข้ามามีความทันยุคทันสมัยแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับดีไซน์สวยหรูดูทันสมัยครับไม่ว่าจะเป็นจอตรงกลางนะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ซึ่งเป็นจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วสามารถรองรับกับแผนที่นำทางที่เป็น Google Map ได้ด้วยแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบบลูทูธได้ด้วยครับหน้าจอขนาด 8 นิ้วตรงนี้นะครับยังสามารถรองรับกับกล้องมองหลังแล้วก็ยังมาพร้อมกับเส้นกระยะครับซึ่งทำให้เรานะครับสามารถถอยจอดในพื้นที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ยังมีความปลอดภัยในเรื่องของการถอยจอดได้อย่างดีครับส่วนอื่นๆก็ถือว่าเรียบหรูดูดีอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรง D-shape นะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงมีปุ่มเปิดรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมจอ Multi Information Display หรือว่าจอ MID สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ด้วยครับช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆก็ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเชื่อมต่อแบบ USB ช่องเชื่อมต่อแบบ HDMI แล้วก็ช่องเชื่อมต่อแบบ USB Type A นะครับรวมทั้งช่องเชื่อมต่อแบบ Power Outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ยังติดตั้งมาครบครับชุดควบคุมแอร์ก็ยังมีดีไซน์ที่ทันสมัยเป็นดีไซน์แบบทรงกลมมือหมุนปรับหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับดูสอดรับกันดีกับช่องแรงลมแอร์ครับส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นเบาะนั่งดีไซน์สปอร์ตนะครับทรงคล้ายๆกับเบาะ bucket seat โอบกระชับลำตัวแล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือบริเวณเบาะรองนั่งที่มีขนาดยาวนะครับทำให้ผมนั่งได้อย่างกระชับแล้วก็นั่งได้อย่างสบายครับส่วนเบาะนั่งด้านหลังนะครับเป็นเบาะนั่งที่มีดีไซน์ที่สามารถปรับพับในรูปแบบ 60-40 ได้ด้วยรวมถึงนะครับยังสามารถปรับพับราบนะครับเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้ด้วยครับเรียกว่ามีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ยังมีจุดนะครับที่สามารถติดตั้งเบาะเด็กหรือว่า ISOFIX ได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันครับสำหรับด้านความปลอดภัยภายในโดยสารนะครับก็ถือว่าให้มาครบนะครับถุงลมนิรภัยมาถึง6ตำแหน่งนะครับเรียกว่ามีความปลอดภัยสูงแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับจากการขับใช้งานในรูปแบบต่างๆได้อย่างเต็มที่ครับ
ผลทดสอบประสิทธิภาพของ Suzuki Swift ในรุ่น GLX นะครับอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 5.8 วินาที และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 13.4 วินาทีครับด้านอัตราเร่ง quarter mile 0-402 เมตรนะครับวัดได้ 19.1 วินาทีที่ความเร็ว 118.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับด้านผลทดสอบอัตราเร่งทางยาว 0-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 30.5 วินาที และ 0-1,000 เมตร วัดได้ 35.2 วินาทีที่ความเร็ว 145.0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 7.4 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 10.2 วินาทีครับ มาดูผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกกันครับ เบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 15.9 เมตรที่ 0.9 G ครับ และเบรกนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 47.1 เมตรที่ 0.8 G ครับ ระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารนะครับ เราเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ระดับเสียงที่ออกมาหรือว่าที่เราวัดได้นะครับ ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 60 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 67 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 71 เดซิเบล A ครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขับทดสอบ Suzuki Swift รุ่นนี้ในรุ่น GLX นะครับต้องบอกได้เลยว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองที่ประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวครับถือว่าตัวเลขนะครับทำได้ใกล้เคียงกับที่เคลมเอาไว้ แล้วก็เราทดสอบหน้าร้อนแบบนี้ แต่ว่าตัวเลขทดสอบนะครับยังทำได้ดีหรือว่าตัวเลขนะครับอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีค่อนข้างประหยัดครับรวมไปถึงตัวเลขทดสอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งระยะเบรกนะครับแล้วก็เสียงรบกวนในห้องโดยสารนะครับถือว่า Suzuki Swift สอบผ่านอยู่แล้วนะครับเป็นรถที่มีความน่าใช้เป็นรถที่มีความคุ้มค่านะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มานะครับก็ถือว่าเพียงพอกับความต้องการครับในช่วงท้ายนะครับที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการทดสอบสมรรถนะรวมไปถึงทดสอบอัตราสิ้นเปลืองการใช้งานในรูปแบบต่างๆนะครับที่เราได้ทำการทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะครับว่าการใช้งานในเมืองเป็นอย่างไรใช้งานนอกเมืองเป็นอย่างไรขับขึ้นเขาในทริปนี้นะครับ Suzuki Swift ทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แต่ว่าก่อนที่จะลากันไปนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับหลายท่านนะครับที่ชอบข้อมูลการทดสอบหรือว่าติดตามข้อมูลการทดสอบการใช้งานจริง ๆ แบบเรานะครับ สามารถกดติดตามในช่อง CarInner กันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกๆ คนนะครับ ที่จะทำคลิปแล้วก็รายงานข้อมูลการทดสอบให้กับเพื่อนๆทราบนะครับในคลิปต่อๆไป และในวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ